มหาวิทยาลัยนเรศวรเริ่มทำการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยปฏิบัติตามกรอบของกฎหมายด้านการประกันคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 จวบจนปัจจุบันก้าวสู่ปีที่ 25 ของการสถาปนามหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนเรศวรนำระบบการประกันคุณภาพที่เป็นสากลเข้ามาประเมินคุณภาพการศึกษาได้แก่ เกณฑ์คุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ EdPEx โดยมีคณะวิทยาศาสตร์เข้าร่วมโครงการต่อยอดคุณภาพการศึกษาที่เป็นเลิศรุ่นที่ 2 คณะแพทยศาสตร์ที่ได้รับการประเมินตามเกณฑ์ EdPEx โดยกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย และการประเมินคุณภาพการศึกษาตามแนวทาง ASEAN University Network Quality Assurance AUNQA หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภายใต้การบริหารงานโดย ศาสตราจารย์ ดร.สุจินต์ จินายน อธิการบดี ในรูปแบบฉลามนเรศวร ที่มุ่งหางาน หาเพื่อน หาเงิน โดยยกระดับการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร เพื่อการผลิตงานวิจัย การเป็นที่ปรึกษา และการบริการวิชาการ การพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน และคุณภาพภาษาต่างประเทศ โดยใช้กลยุทธ์การบริหาร การจัดการ ที่มุ่งสร้างความมั่นคงทางการคลังการเงิน มีการประเมินเพื่อพัฒนาคุณภาพ มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยสามารถนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจได้ ทั้งนี้โดยใช้นโยบายที่มีประสิทธิภาพ กล่าวคือมีความผสมผสาน เป็นหุ้นส่วนความสำเร็จ และส่งเสริมเครือข่าย เพื่อเป็นการวางรากฐานมหาวิทยาลัยให้ก้าวสู่ความเป็นสากล มีความเป็นเลิศทางวิชาการและวิชาชีพ เพื่อเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมระดับแนวหน้าในกลุ่ม 10 อันดับแรกของประเทศ ภายในปี 2560 ผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยนเรศวรตามเกณฑ์การจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลก Webometrics ปี 2013 การจัดอันดับมหาวิทยาลัย เพื่อแสดงปริมาณและคุณภาพของสิ่งพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ในเว็บไซต์ของสถาบัน โดยพิจารณาจากจำนวนลิงก์ที่เชื่อมโยงเข้าสู่เว็บนั้นๆ จากเว็บภายนอก โดยการสืบค้นจาก Search Engine และการนับเอกสารตีพิมพ์ออนไลน์ มหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่อันดับที่ 9 ของประเทศ และอันดับที่ 13 ของ Southeast Asia URAP University Ranking by Academic Performance ปี 2013 เป็นองค์กรตั้งอยู่ในประเทศตุรกี โดยได้จัดอันดับมหาวิทยาลัยตามผลงานและสมรรถนะทางด้านวิชาการของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่อันดับที่ 12 ของประเทศ และอันดับที่ 1,588 ของโลก UI GreenMetric World University Ranking ปี 2013 เป็นการจัดอันดับมหาวิทยาลัยสีเขียว ซึ่งดูจากสภาพแวดล้อม พื้นที่สีเขียว พลังงานสิ่งแวดล้อม โดยมหาวิทยาลัยอินโดนีเซีย มหาวิทยาลัยนเรศวร อยู่อันดับที่ 11 ของประเทศ และอันดับที่ 198 ของโลก SCImago Institutions Rankings เป็นการพิจารณาจัดอันดับมหาวิทยาลัย 3 ด้าน ได้แก่ งานวิจัย นวัตกรรม และเว็บไซต์สำหรับงานด้านวิจัย การจัดอันดับความสามารถในการผลิตและเผยแพร่ผลงานวิชาการที่อยู่ในฐานข้อมูล Scopus ในปี 2013 มหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่อันดับที่ 13 ของประเทศ และอันดับที่ 2,254 ของโลก มหาวิทยาลัยนเรศวร เข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ประจำปีการศึกษา 2556 ในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการการประเมินคุณภาพการศึกษาดังนี้ ศาสตราจารย์ นายแพทย์บวรศิลป์ เชาชื่น ประธานกรรมการ และกรรมการอีก 5 ท่าน ได้แก่ รองศาสตราจารย์ ดร.สมบูรณ์วัน สัตยารักษ์วิทย์ รองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิง อุศนีคำประกอบ รองศาสตราจารย์ ดร.เทียมจันทร์ พานิชพลินชัย รองศาสตราจารย์ ดร.สุรพล ตั้งวรสิทธิชัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อนามัยนาอุดม ทีมบริหารมหาวิทยาลัยประกอบด้วย รองอธิการบดี 7 ฝ่าย รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร ดร.สุชาติเมืองแก้ว รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายแพทย์สิริเกษมศิริลักษณ์ ดำรงตำแหน่งถึง 31 สิงหาคม 2557 และรองศาสตราจารย์ ดร.รสลิน ว่องวิไลรัตน์ เข้ารับตำแหน่ง 1 กันยายน 2557 จนถึงปัจจุบัน รองอธิการบดีฝ่ายจัดการทรัพย์สิน นายปริญญาปานทอง รองอธิการบดีฝ่ายวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ภูพงษ์ พงษ์เจริญ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.มนุพัฒน์ โลหิตนาวี รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ทันตแพทย์ ดร.อนุพันธ์ สิทธิโชคชัยวุฒิ รองอธิการบดีฝ่ายนโยบายและแผน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สิริชัย ตันรัตนวงศ์
สืบสานสังคมไทยให้เป็นไทยจากอวิชชา คือปณิธานที่มหาวิทยาลัยนเรศวรมุ่งมั่น ยึดเป็นแนวทางอย่างแน่วแน่ รวมระยะเวลากว่า 21 ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2533 เพื่อดำเนินการตามรอยเบื้องพยุคลบาท สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยใช้หลักการเพิ่มพูนวิชาความรู้เพื่อผลิตบัณฑิต และพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน สังคม และประเทศชาติอย่างยั่งยืน ในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยนเรศวรแบ่งโครงสร้างการบริหารหลักออกเป็น 5 วิทยาลัย และ 16 คณะการศึกษา โดยในส่วนของวิทยาลัยประกอบด้วย บัณฑิตวิทยาลัย วิทยาลัยพลังงานทดแทน วิทยาลัยนานาชาติ วิทยาลัยโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน และวิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐาน สำหรับคณะที่เปิดทำการศึกษานั้นประกอบด้วย 16 คณะครอบคลุมศาสตร์ความรู้ต่างๆ แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มการศึกษาหลักได้แก่ กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ กลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และกลุ่มสังคมศาสตร์ กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพประกอบด้วย 7 คณะได้แก่ คณะแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะสหเวชศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ กลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีประกอบด้วย 4 คณะได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ กลุ่มสังคมศาสตร์ประกอบด้วย 5 คณะ ได้แก่ คณะศึกษาศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรมีความมุ่งมั่นที่จะดำรงความเป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อพัฒนานิสิตให้มีคุณภาพสูงสุด ด้วยการสร้างนิสิตให้เป็นบัณฑิตผู้รอบรู้ทางวิชาการ เชี่ยวชาญในทุกวิชาชีพ ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ การเรียนรู้จากสถานการณ์จริง ค้นคว้าแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และเข้าใจในศาสตร์วิชาการอย่างลึกซึ้ง ถ่องแท้ นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยนเรศวรยังมีพันธกิจสำคัญที่ยึดถือปฏิบัติมาโดยตลอด นั่นคือ ด้านการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพทั้งด้านทักษะและภูมิปัญญาในวิชาชีพ ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ด้านการวิจัย รวมถึงนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ที่มีคุณค่าและสร้างสรรค์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ด้านการบริการวิชาการ การให้โอกาสทางการศึกษาแก่ชุมชนภายนอกมหาวิทยาลัย ด้านการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม รวมถึงการศึกษาสร้างความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เพื่อการดำรงรักษาอย่างยั่งยืน
การพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตบัณฑิต ให้ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานชั้นนำ โดยหล่อหลอมให้นิสิตของมหาวิทยาลัยนเรศวรมีอัตลักษณ์คือ เก่งงาน เก่งคน เก่งคิด เก่งครองชีวิต และเก่งพิชิตปัญหา โดยสร้างสรรค์ให้นิสิตทุกคนให้เป็นปัญญาชน ผู้มีความรอบรู้ทางสติปัญญา และมีคุณธรรมทางจิตใจ เพื่อมุ่งมั่นก้าวเดินสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ ที่โดดเด่นทางงานวิจัย และสร้างบัณฑิตที่เป็นคนดีมีคุณภาพให้กับสังคมและประเทศชาติสืบไป ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวรมีการดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในอย่างครบถ้วน โดยผ่านคณะกรรมการนโยบายด้านการประกันคุณภาพการศึกษา คณะกรรมการดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพการศึกษา และคณะกรรมการคลังสมอง เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพมหาวิทยาลัยนเรศวรให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ในด้านการติดตามผลการดำเนินงาน ได้มีการจัดกิจกรรมติดตามการดำเนินงาน ด้านการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างน้อย 3 ครั้งต่อปีการศึกษา ผ่านการรายงานผลความก้าวหน้า การดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพของมหาวิทยาลัย และหน่วยงานระดับคณะวิชา รอบ 6 เดือน รอบ 9 เดือน และ 12 เดือน เพื่อสรุปข้อมูลรายงานคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัย และสภามหาวิทยาลัย โดยนำระบบฐานข้อมูล และระบบสารสนเทศมาใช้สนับสนุนการดำเนินงาน ด้านการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยขับเคลื่อนการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายตามพันธกิจ 4 ด้านให้เป็นที่ประจักษ์ ด้านการผลิตบัณฑิต ด้านการวิจัย ด้านการบริการวิชาการ ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม สรุปคะแนนการประเมินตนเอง ประจำปีการศึกษา 2556 ตามเกณฑ์สกอ.และสมศ. 4.44 คะแนน อยู่ในระดับดี เฉพาะเกณฑ์สกอ. 9 องค์ประกอบ 4.55 คะแนน อยู่ในระดับดีมาก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยนเรศวรมีกระบวนการการส่งเสริมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพการศึกษา โดยการส่งเสริมให้ความรู้เรื่องเกณฑ์คุณภาพ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเกณฑ์การประเมินที่เป็นสากลมาใช้ การสร้างระบบสารสนเทศด้านการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การเข้าร่วมกิจกรรมเครือข่ายด้านการประกันคุณภาพการศึกษา และการยกย่องเชิดชูหน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพโดดเด่น ทั้งนี้เพื่อเป็นเครื่องมือที่ช่วยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในการพัฒนามหาวิทยาลัยนเรศวร ส่งเสริมให้ความรู้เรื่องเกณฑ์คุณภาพและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดการประชุมชี้แจงแนวทางการประเมินองค์กรด้วยเกณฑ์คุณภาพการศึกษาโดยการดำเนินการที่เป็นเลิศ EdPEx สำหรับคณะวิชา วันที่ 29 กรกฎาคม 2556 ณ ห้องประชุม สุพรรณกัลยา 3 อาคารสำนักงานอธิการบดี จัดการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมินการประกันคุณภาพการศึกษาอาเซียน ASEAN QA วันที่ 24 กรกฎาคม 2556 ณ ห้องประชุมสลาว 5 อาคารสำนักงานอธิการบดี จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเกณฑ์การประกันคุณภาพการศึกษาระดับอุดมศึกษาไทย และเกณฑ์การประกันคุณภาพการศึกษาของอาเซียน ให้แก่ผู้บริหารระดับภาควิชาภายในมหาวิทยาลัยนเรศวร วันที่ 20 และ 21 มกราคม 2557 ณ ห้อง Main Conference อาคารศูนย์บริการเทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสาร จัดโครงการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ NUKM ครั้งที่ 1 วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2557 ณ ห้อง Main Conference อาคารศูนย์บริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จัดการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ NUKM ครั้งที่ 2 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2557 ณ ห้อง Main Conference อาคารศูนย์บริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จัดโครงการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ NUKM ครั้งที่ 3 วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2557 ณ ห้องสัมมนา 1 คณะศึกษาศาสตร์ จัดโครงการ KM Workshop เพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานตามพันธกิจสำหรับหน่วยงานสายสนับสนุน วันที่ 28 เมษายน 2557 ณ โรงแรมเรือนแพรอยัลพาร์ค จังหวัดพิษณุโลก จัดโครงการ KM Workshop สำหรับคณะวิชาและวิทยาลัย เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางการปฏิบัติตามเกณฑ์มาตรฐานการประกันคุณภาพภายใน วันที่ 29 เมษายน 2557 ณ โรงแรมเรือนแพรรอยัลพาร์ค จังหวัดพิษณุโลก การประชาพิจารณ์เกณฑ์ประกันคุณภาพการศึกษาในสถาบันอุดมศึกษา ปี 2557 วันที่ 23 พฤษภาคม 2557 ณ อาคารเอกาทศรถ มหาวิทยาลัยนเรศวร นำเกณฑ์การประเมินที่เป็นสากลมาใช้ คณะวิทยาศาสตร์รับการตรวจเยี่ยม ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเกณฑ์ EdPEx วันที่ 7 พฤศจิกายน 2557 คณะแพทยศาสตร์รับการประเมินเกณฑ์คุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ EdPEx โดยกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย วันที่ 21-22 สิงหาคม 2557 หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับการประเมินคุณภาพการศึกษาตามแนวทาง อาเซียน QA โดยใช้เกณฑ์ AUNQA วันที่ 19-21 สิงหาคม 2556 สร้างระบบสารสนเทศด้านการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ เปิดตัวระบบ QANT เพื่อใช้ในการประเมินคุณภาพภายในสำหรับหน่วยงานสายสนับสนุนเพื่อตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงาน สนับสนุนพันธกิจของมหาวิทยาลัย วันที่ 10 กันยายน 2556 ณ ห้องอบรมคอมพิวเตอร์ 210 อาคารศูนย์บริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร การพัฒนาต่อยอดระบบสารสนเทศ QAD Service เวอร์ชัน3 เพื่อเตรียมรับการประเมินประจำปีการศึกษา 2556 วันที่ 24 ธันวาคม 2556 ณ ห้องอบรมคอมพิวเตอร์ 44 อาคารปราบไตรจักร กิจกรรมเครือข่ายด้านการประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยรังสิตเพื่อดำเนินการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการด้านการประกันคุณภาพการศึกษา วันที่ 1 มิถุนายน 2557 และได้มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตและมหาวิทยาลัยนเรศวร เมื่อวันที่ 10-13 มิถุนายน 2557 มหาวิทยาลัยนเรศวรเข้าร่วมเวทีเสวนาการจัดการความรู้ระหว่างมหาวิทยาลัย UKM ครั้งที่ 23 หัวข้อจากเครื่องมือพื้นฐานสู่ปัญญาปฏิบัติวันที่ 29-30 สิงหาคม 2556 ณ ภูผาน้ำรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ร่วมเวทีเสวนาเครือข่ายจัดการความรู้ระหว่างมหาวิทยาลัย UKM ครั้งที่ 24 หัวข้อตลาดนัด UKM โดยมหาวิทยาลัยนเรศวรได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการนำเสนอผลงานการพัฒนาระบบบริหารจัดการด้านการประกันคุณภาพการศึกษา QAD Service โดยนายชนะชัยณวิเชียรวันที่ 29-31 มกราคม 2557 ณ อาคารศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ร่วมเวทีเสวนาเครือข่ายการจัดการความรู้ระหว่างมหาวิทยาลัยครั้งที่ 25 UKM หัวข้อ KM Innovation วันที่ 30 พฤษภาคม 2557 ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ส่งผลงานนวัตกรรมด้านการประกันคุณภาพการศึกษาเข้าร่วมโครงการจัดการความรู้เครือข่ายอุดมศึกษาภาคเหนือตอนล่างวันที่ 21 กรกฎาคม 2557 ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติห้องทองกวาวมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านเกณฑ์ประกันคุณภาพการศึกษาเครือข่ายอุดมศึกษาภาคเหนือตอนล่างวันที่ 28-29 กรกฎาคม 2557 ณ หอประชุมประกายเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ยกย่องเชิดชูหน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานด้านประกันคุณภาพโดดเด่นมอบรางวัลด้านการประกันคุณภาพการศึกษาประจำปี 2556 โดยพิจารณาผลการประเมินคุณภาพการศึกษาปีการศึกษา 2555 ให้แก่คณะวิชาที่มีผลการประเมินสูงสุดและหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบองค์ประกอบคุณภาพแบบบูรณาการอย่างร่วมแรงร่วมใจและพัฒนาการโดยได้รับผลประเมินระดับดีมากวันที่ 1 ตุลาคม 2556 ณ ห้องสุพรรณกัลยา 1 สำนักงานอธิการบดี มอบรางวัลหน่วยงานสนับสนุนระดับกองที่มีผลการประเมินคุณภาพภายในประจำปี 2556 ระดับดีมากวันที่ 24 สิงหาคม 2557 ณ ห้องสุพรรณกัลยา 3 สำนักงานอธิการบดี ความมุ่งมั่นและความท้าทายเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยนเรศวรให้คงความเป็นเลิศในด้านการวิจัย ด้านวิชาการ และสร้างนิสิตที่มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพเพื่อผลิตบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถสู่สังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืนต่อไป